สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชายพรหมหนูจากเว็บไซต์ auto preview news dot com ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมรังสรรค์ทองภูจากเว็บไซต์ inmarketing news dot com ครับ
ในงานบางกอก International Motor Show นั้นมีรถยนต์หลายหลายรุ่นที่ใช้เวทีนี้ในการเปิดตัว หนึ่งในนั้นก็มีรถยนต์แบรนด์ เอ็ม จี ซึ่งมีการเปิดตัวรถยนต์ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมกับพี่โย่งจะนำเรียนคุณผู้ชมว่ารถรุ่นนี้มีเด่นอะไรบ้างครับ
ครับภายในงานการเปิดตัวครับท่านผู้ชมจะยังจะได้ทราบว่าค่าตัวของเจ้ารถ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี คันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ตามพวกเราไปครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือด้านหน้าของ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี ครับคุณผู้ชม ไฟหน้าของ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี ก็เป็นแบบ แอล อี ดี ครับ ในขณะที่ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวของเขานะครับคุณผู้ชม ถัดลงมาก็เป็นกระจังระบายความร้อน ซึ่งดูโฉบเฉี่ยวทีเดียวครับคุณผู้ชม เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี ก็มาพร้อมกับตัวถังยาว สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ในขณะที่กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า มิลลิเมตร แล้วก็สูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ครับคุณผู้ชม แล้วก็ระยะช่วงล้อกว้าง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร มาพร้อมล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วในรุ่น D แล้วก็อัปเกรดเพิ่มในรุ่น X และก็รุ่น V มีล้ออลลอยถึงขนาด สิบแปด นิ้วครับคุณผู้ชม
นะครับสำหรับไฟส่องสว่างออของรถรุ่นนี้นะครับเป็นไฟ มีไฟ daytime running light นะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบเบรกดวงที่สามแล้วเป็น แบบ แอล อี ดี นอกจากนั้นกระจกมองข้างนะครับยังพับด้วยได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับ
ระบบปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติในกระจกบานหน้านะพี่ยงนะ
ครับใช่ครับกระจังหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับนะฮะ นะซึ่งจะตัวนี้เป็นที่ รับลมเพื่อไประบายความร้อนในแบตเตอรี่ได้นะครับส่วนทางด้านหลังครับสปอยเลอร์หลังเนี่ยก็นะครับฝากระโปรงท้ายเป็นฝากระโปรงท้ายแบบ อัตโนมัตินะครับแบบ kick sensor นะครับซึ่งสามารถใช้เท้าไป เตะข้างล่างแล้วก็จะเปิดได้อย่างสะดวกสบายนะครับหลังคาเป็นหลังคาซันรูฟนะครับเป็น panoramic เอ่อซันรูฟนะครับราวหลังคา ในทุกรุ่นย่อยนะครับนะฮะมีราวหลังคานะครับมี
นี่
rack หลังคาตรงนี้นะครับซึ่งหลังคา panoramic sunroof เป็นหลังคา กระจกบานขนาดใหญ่นะครับ
ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี ซึ่งดีไซน์ก็ใกล้เคียงกับ เอ็ม จี สี่ นะครับคุณผู้ชม
นะฮะ
ดีไซน์เขาเหมือนกันเลยเหรอว่างั้นนะครับคุณผู้ชม
อ่าเหมือนกันเลยนะครับ แค่ว่าพื้นฐานการออกแบบนะครับ ก็คือมาจากพื้นฐานของ เอ็ม จี สี่ เอ วี อี วี รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แค่ทำปรับรูปแบบให้เป็น รถ เอส ยู วี ใช่ไหมครับนะครับ
สำหรับสมรรถนะของ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี ในรุ่น D และรุ่น X มีพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในขณะที่รุ่น V ให้พละกำลังสูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในขณะที่อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาแค่ หกจุดหนึ่ง วินาที ในรุ่น V และ แปด วินาทีในรุ่น X และรุ่น D เข้ามาภายในของ
นะครับ
เอ็ม จี เอส ไฟว์ ครับคุณผู้ชม ก็ดีไซน์ทุกอย่างก็สวยงามลงตัว
นะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยวัสดุก็จะเป็นวัสดุเอ่อเบาะหนังนะครับ สังเคราะห์นะครับเป็นอ่าตัวนี้จะเป็นในเอ่อตัวรุ่น V แต่รุ่นที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นี้เป็นรุ่น X นะครับซึ่งเป็นรุ่นกลางนะครับก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเบาะหนังภายในหรือว่าวัสดุตกแต่งเนี่ยเป็นวัสดุแบบ soft touch นะครับซึ่งอันนี้เป็น soft touch จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าอ่าเป็นวัสดุแข็งหรือว่าอ่ามีวัสดุอย่างอื่นมาแปะเท่านั้นนะครับ นะฮะ ดีไซน์พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นดีไซน์แบบ multifunction นะครับหุ้มหนังปรับได้สี่ทิศทางนะครับควบคุมเครื่องเสียงพร้อมปุ่มรับวางโทรศัพท์นะครับเบาะนั่งคนขับนะครับปรับไฟฟ้าได้สี่ทิศทางนะครับเบาะนั่งผู้โดยสารปรับไฟฟ้าได้หกทิศทางหมายความว่าแถวหน้า ปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับเบาะนั่งด้านหลังนะครับพนักพิงพับได้หกสิบ สี่สิบนะครับพร้อมที่เท้าแขนและที่วางแก้วน้ำนะครับซึ่งตัวนี้ ทาง เอ็ม จี ก็บอกว่าเพิ่มมาให้ พิเศษเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ หน้าจอสัมผัสแบบอัจฉริยะนะครับสำหรับรุ่น X นี้เป็นจอขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วนะครับเป็น Digital Multifunction Display นะครับ กระจก ไฟฟ้าแบบ one touch นะครับ up down และระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ และระบบ Intelligent Smart Access นะครับระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger มีมาให้ด้วยนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ของห้องโดยสารของ เอ็ม จี เอส ไฟว์ เนี่ยนะครับ เป็นวัสดุ soft touch ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งสวยงามทีเดียว แล้วก็นอกจากนี้ เอ็ม จี เอส ไฟว์ ก็ยังมีหลังคา Panoramic Sunroof ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งการเปิดปิดของ ซันรูฟก็สามารถทำได้จากบริเวณนี้ครับ การทำงานก็เสียงนุ่มนวลครับ สำหรับสมรรถนะของ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี เป็นยังไงบ้างพี่โยง
นะครับสำหรับ เอ็ม จี เอ็กซ์ ไฟว์ อี วี เนี่ยเป็น ระบบ Quick Charge นะครับเป็น ดี ซี หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับที่ช่วยให้คุณ ชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับประหยัดเวลาในการเดินทางได้นะครับนอกจากนั้น มันมีสองรุ่นนะครับชายถ้าเกิดเป็นรุ่น D และรุ่น X เนี่ยมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับขนาดความจุ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับและสามารถวิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับอันนี้เป็นมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี นะครับ
ครับ
ส่วนรุ่นท็อปนั่นเป็นรุ่น V นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเหมือนกันนะครับขนาดความจุ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับสามารถวิ่งได้ระยะทาง ห้าร้อย ห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เหมือนกันก็ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่วิ่งได้ไกลที่สุดในคลาสนี้นะครับ
โอ้
นะฮะ
แล้วก็เวลาเข้าชาร์จใช้เวลานานไหมพี่โยง
อ๋อเวลาชาร์จเหรอครับเวลาชาร์จถ้าเป็น quick charge เนี่ยใช้เวลาเอ่อ ถ้าเป็นชาร์จไฟจาก สิบ ถึง แปดสิบ เนี่ยใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีเองครับ
โอ
เพราะฉะนั้นจะประหยัดเวลาในการเดินทางนะครับถ้าเกิดคุณมีธุระหรืออะไรต้องไปเอ่อต้องรีบเดินทางด่วนเนี่ยจะช่วยตรงนี้จะช่วยคุณได้มากครับนอกจากนี้นะครับ
้ ครับผม
เอ็ม จี เอส ไฟว์ คันนี้ อี วี คันนี้ยังรองรับระบบ วี ทู แอล นะครับเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าจากรถยนต์ให้สามารถเป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้านะครับ ได้สูงสุด หก กิโลวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้เป็นรถ B S U V นะครับสำหรับการเดินทางนะครับการไปปิกนิกการไปตั้งแคมป์ต่างๆนะครับไฟฟ้าที่อยู่ในรถก็สามารถช่วย อำนวยความสะดวกในการเดินทางแล้วก็ตอบไลฟ์สไตล์ของ คนที่เป็นเจ้าของได้เช่นกันครับ นะครับสำหรับระบบดูดซับแรงกระแทกนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson strut นะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Five Link นะครับซึ่งตัวเนี้ยจะช่วยให้รถไม่โยนนะครับซึ่งเวลาเราขับทางไกลหรือว่า ผ่านลูกระนาดที่มี ทำจะต้องทำให้รถมันโยนหรือกระแทกเนี่ยตัวเนี้ยระบบ Five Link เนี่ยจะช่วยให้รถ เคลื่อนตัวหรือยุบตัวได้นุ่มนวลนะครับทำให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยไม่เกิดอาการเวียนหัวนะครับ
สำหรับโหมดการขับขี่นั้นมีมาถึง ห้า รูปแบบด้วยกันได้แก่ Comfort Normal Sport Snow และก็ Custom ด้วยครับ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี มี สาม รุ่นให้เลือก รุ่น D ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น X ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น V ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ทุกท่านสามารถไปชมรถจริงได้ที่ งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เมืองทองธานี
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายการโย่งชัยรายงานยานยนต์ด้วยนะคะ